เครื่องปั่นสุญญากาศนี้เสียนะคะ ตอนที่เราซื้อมาราคาถ้าจำไม่ผิดประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ แต่ก็ใช้ได้เกือบสามปีอยู่นะ แล้วระหว่างที่ส่งซ่อมอะค่ะ เราก็เลยต้องซื้อเครื่องปั่นอันใหม่มานะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
รวมส่งแล้วเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทครับ
ถูกมากเลยนะคะ ทำอะไรได้บ้างคะ ไหนแกะพานค่ะ
ก็ อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นสี่ in หนึ่งครับ ก็คือว่าปั่นได้แล้วก็สามารถบดเครื่องแกงได้
อ่าฮะ
แล้วก็สามารถคั้นแยกกากได้ เราก็เลยกะว่าในช่วงเนี้ย ถ้าเราซื้อมาปั่นน้ำก่อน แต่ว่าตอนช่วงเครื่องปั่นนี้กลับมาก็จะได้เอามาเอามาบดเครื่องแกงแล้วก็มาคั้นแยกกากครับโถปั่นแก้วด้วยนะ
โหแก้วด้วยเหรอ แก้วแก้วจริงไหมเนี่ย
แก้วจริงครับนี่ก็โถนี่ก็แก้ว
อ๋อ
ครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ตัวปั่นเครื่องแกง
อืม
ตัวปั่นแห้งนี่ก็ นี่ก็แก้วเหมือนกันครับ
อ๋อดีจัง
อืม
แล้วจำได้ว่าตอนที่เราไปซื้อเครื่องนี้นะคะ มันมีแบบแยกกากด้วยนะคะ
อืม
สองหมื่นกับสามหมื่นนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อืม
แต่เนี่ยเครื่องเดียวกันนะคะ มาพร้อมทั้งแบบ กี่อย่างนะ สาม
สี่อย่าง
เอ้ยสี่อย่างนะคะ
เนี่ยมีโถปั่นอยู่สามแบบครับ อืมแล้วก็อันนี้คือตัวปั่นตัวปั่นแยกกาก
อืม ค่ะ
ตรงนี้สามารถเอาออกมาได้
ค่ะ
นี่แล้วก็ใช้ตรงนี้ปั่นครับ
ใช้ตรงไหนคะ
เนี่ยครับเอาโถไปวางตรงนี้
อ๋อ ยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
ยี่ห้อ
อันนี้ไหม
เลอ คุยชั่น
อ๋อ โอเค
เดี๋ยว
ไม่เคยได้ยินเลย <laughs> สั่งจากในไหนมาคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สั่งมาจากใน Shopee
สั่งจากใน Shopee ตอนนี้เราเตรียมพวก ผักผลไม้ต่างๆที่เราใส่ในเมนูน้ำปั่นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทดลองใช้เครื่องกันค่ะ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะที่ปั่น ก็ดูละเอียดดีอยู่นะคะ ไหนขอแอบเปิดดูหน่อย อืม นี่คือสารพัดสารอาหารเลยนะคะ อยากได้อีกสักรอบอะขี้เกียจเคี้ยว
นะ
<laughs> เป็นคนขี้เกียจเคี้ยวผักผลไม้มากเมื่อยกรามนะคะ ก็เลยใช้วิธีแบบปั่นรวมกันเลยค่ะ อ่ะเปิดดูหน่อยค่ะ อีกทีนึง ก็ดูเหมือนจะละเอียดกว่าเมื่อกี้นะ ลองเทใส่แก้วดูไหมคะ ไหน
อืม
ละเอียดไหมลองชิมซิ
ละเอียดดีครับ อืมได้ ละเอียด
เหมือนเครื่องสุญญากาศของเราไหมความละเอียด
สู้ไม่ได้เครื่องสูญญากาศเนียนกว่า
อ๋อเครื่องสุญญากาศดีกว่าแล้วเครื่องสุญญากาศมันดีกว่าตรงที่
ตรงตรงที่
มันรักษา
ใช่มันรักษาสารอาหารได้เพราะว่าเวลาปั่นอะ ออกซิเจนในเนี้ยอากาศมันเข้าไปมันก็ออกซิเจนมันก็เข้าไปปนกับ
สารอาหาร
กับกับน้ำด้วยอ่ามันก็เลยเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันครับสารอาหารบางตัวมันก็จะหายไป
อ่า ใช่ ใช่แค่โดนออกซิเจนสารอาหารก็จะหายนะคะแต่อันนี้ระหว่างเอามาใช้
ระวังรอซ่อม
ใช่ระหว่างรอซ่อมใช่เอามาใช้ก่อนนะคะดูท่าจะอร่อยนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมคะ นี้เรียบร้อยแล้วนะขอจบการรีวิวนะคะว่าซื้อมาใช้แก้ขัดได้อยู่ค่ะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาจะเอ้ยเราจะมารีวิวเครื่องคั้นแยกกากกันนะคะ ไว้คราวหน้านะคะ
สถานการณ์โควิดตอนนี้มันร้ายแรงมาก เราต้องทานคลอเรลล่าเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน จุ๋มจะบอกว่ามันช่วยได้ยังไงนะคะ จุ๋มไปอ่านงานวิจัยมานะคะ เป็นงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ชาวเกาหลีนะคะ เขามีรายงานว่าการทานคลอเรลล่าต่อเนื่องสองเดือนช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ในร่างกายเราให้สูงขึ้นถึงสองเท่า โดยวัดจาก เอ็น เค เซลล์ เอ็น เค เซลล์ นะคะ ก็เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะคะ แต่มันมีความน่าสนใจที่ว่าเขาสามารถทำงานโดยที่ไม่ต้องได้รับการกระเป็นเซลล์นักฆ่าตามธรรมชาติ แต่ ในร่างกายเรานะมี เอ็น เค เซลล์ น้อยมาก ยิ่งอายุเยอะ เอ็น เค เซลล์ ยิ่งน้อยลง การที่เราทานคลอเรลล่าเนี่ย มันช่วยเสริมสร้าง เอ็น เค เซลล์ ให้กับร่างกายเราให้มันเยอะขึ้นถึงสองเท่าในระยะเวลาสองเดือน เขาสามารถโจมตีเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสสามารถกำจัดได้ทันที จุ๋มแนะนำเลยอยากให้ทุกคน มีภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง เพราะว่าบางคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีน